BigDestination ร่วมกับ IMAGEHOLIDAY จะขอพาคุณผู้ชมท่องเที่ยวไปในดินแดนแห่งธรรมชาติคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่นครับ
เรากำลังมาเยี่ยมใช้คำว่าโรงงานเก่าแก่นะครับโรงงานทำซอสเหยาะ นี่คือการชมโรงงานแท้ๆนะครับคุณผู้ชมคำว่าโรงงานแท้ๆหมายถึงว่าโรงงานจริงๆที่ทำงานอยู่นะครับ
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ตำนานโชยุแห่งคุมาโมโตะ Kamatashoyu ประเทศญี่ปุ่น Kamatashoyu เป็นโรงงานผลิตโชยุเก่าแก่ที่มีอายุมากถึง 131 ปี เป็นโรงงานที่มีขนาดพื้นที่ประมาณ 10,000 ตารางเมตร เป็นโรงงานที่มีผลิตภัณฑ์หลักคือโชยุ 4 ประเภทด้วยกัน และสามารถผลิตและส่งออกไปยังทั่วประเทศได้มากถึงประมาณ 20 ล้านขวดต่อปี โรงงานแห่งนี้ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ ซึ่งในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมามากถึงประมาณ 30,000 คน ซึ่งสามารถสร้างรายได้ได้มากถึงประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียวครับ
ผู้ชม
ใช่หรือเปล่า
เรากำลังมาเยี่ยมโรงงานใช้คำว่าโรงงานเก่าแก่นะครับโรงงานทำซอสเหยาะคุณผู้ชมโชยุที่นี่ใช้ถั่วเหลืองผสมข้าวสาลีทำคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะไปดูการกระทำโชยุก่อนนี่เป็นโรงงานเล็กๆที่อยู่มา90กว่าปีนะ
เขาเรียกโรงงานแล้วเนี่ย
ครับ
เขาเรียก90กว่าปีใช่
ฮะ กลิ่นแบบกลิ่นหอมมากนะฮะมาถึง เครื่องแรกนี่จะเป็นเครื่อง
ก็ที่เขาคั่ว
คั่วฮะคั่วเจ้า
นี่ ไงคั่วอันนั้นเขาไปหมักแล้วอันนั้นเขาไปหมัก
นี่คั่ วนะไปหมักนี่
แล้วเอามาเปิดดูเปิดน้ำดู
ตัวคั่วใช่นั่นหมักนะฮะ
เขาไปคั่วเขาคั่วข้าวคั่วไอ้ถั่วอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ตัวนี้ก็จะใช้คุณผู้ชมก็จะใช้ถั่วเหลืองนะฮะรวมกับข้าวสาลีนะฮะที่จะทำเจ้าโชยุหรือเจ้าซอสญี่ปุ่นเนี่ยครับ
ให้หอม อ่า
คั่วเสร็จก็เอาไปหมักข้างในนี่คุณผู้ชมเป็น
อืม อืม
ที่หมักที่จะเติมเจ้าเช้อสองตัวนั่นก็คือเจ้าเชื้อรานะฮะคุณผู้ชมฮะ
ไปืผสมอ่ะ จุลินทรีย์
เชื้อรากับจุลินทรีย์ครับ และอีกตัวคือยีสต์
อ่า
นะครับเติมเข้าไปเชื้อที่เขาหมักไว้ในนั้นประมาณ1 ปีแล้วก็จะไปนู่นเลย
ยีสต์ ยีสต์เพื่อให้เขาให้ย่อยอ่ะให้เขาย่อยไม่ใช่เน่าอ่ะเขาจะไปย่อย
ครับ อ๋อนี่ ไปนี่มาหมักตรงนี้ต่อนี่มาหมักตรงนี้ต่อคุณผู้ชมดู นี่มีถังหมักตรงนี้ต่อโหกลิ่นหอมมากนะครับตอนนี้นะครับ นี่
อื
ฮะ
มีทั้งหมด3 เบอร์
นี่ ครับ
1 2 6 1 2 3 6 6ถัง
โอ้โห
นี่ถังที่1ก็จะรู้อันนี้ใส่1ไปแล้วมีวันเดือนปีจะบอกว่าถังที่1 ใส่เดือนอะไรวันที่เท่าไหร่
นี่ อ๋อครับ ใช่ใช่โอ้โห ครับ
ถังที่2เนี่ยก็จะมีวันเดือนปีถ
ครับ
ังที่3ก็มีหมด6ถัง
ครับ
หรือว่า6แกลลอนซึ่งเขาไม่ได้แค่นี้เขาลงไปลึกนะ
มีหน้าล่ะ
เขาไม่ได้แค่นี้นะ
นึกว่าแค่นี้เพราะ
ไม่ได้แค่นี้แค่นี้
เขาก็บอกว่านี่ใส่ได้ 5,400 ลิตรเนี่ยมาแค่นี้ไม่น่าจะพอลงไปข้างล่างนี่เอง
นี่ใส่ได้สัก 560 ขวดก็จะเต็มแล้วล่ะ
ฮะ 5,400 ลิตรเนี่ย <laughs> แทงหนึ่ง
ถ้าสูงแค่นี้560 ขวดก็หมดแล้ว
500 กว่าขวดก็เต็มแล้ว
ไม่เขาจะลงไปใต้ดินเพื่อต้องการความเย็น
ครับ นี
ไม่ให้เขาร้อนระอุแล้วก็ระเหิดไปเร็วมาก
่ ครับ อ๋อ
ตรงนี้
นี่คือหม้อต้มคุณผู้ชมครับดูจากความหนาของหม้อนี่แรงดันสูงมากนะฮะนี
ฆ่าเชื้อนะส่วนมาก่นะ
คือตัววัดแรงดันความร้อนนะฮะเข้าไปฆ่าเชื้อต้ม นะฮะนี่คุณผู้ชมดู แรงดันนี่ลงมานี่จากฝั่งนู้น เข้าไปต้ม แรงดันมหาศาลเลยนะฮะฝาแค่ฝาตัวฝานี่ก็หนาปึ๊บเลยนี่คือคว่ำมันลงมานะครับจริงๆแล้วมันคือมันตั้งมันขึ้นไปหมุนได้ตรงนี้อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรอัด
ตัวอัดบีบไงตัวบีบ
บีบ
ให้น้ำออกมาหมดเหลือแต่กาก
อ๋อแต่จะเป็นนี่โล่งๆแล้ว
ใช่
โล่งๆแล้ว
อัดให้คลายน้ำมาแล้วเหลือแต่กากก็เอากากไปทิ้ง
นี่
แต่ว่าเขาใส่ไว้ในถุงนะ
รอซอยอ๋อใส่ในถุงนินๆครับ
เขาจะใส่ในถุงแล้วบีบอัดมาแล้วก็ยกถุงเอากากนั่นอาจจะไปทำน้ำ2น้ำ3น้ำ4หรือหลังจากนั้นก็เอาไปผสมทำปุ๋ย
นั่นแหละ นั่นแหละ
นี่มีห้องบรรจุแล้วนี่ไงห้องบรรจุ
ส่งเข้าไปที่นี่อ๋อนี่หมุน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 
แต่งั้นก็
หมุนหมุน
ใช้ในห้องอาหาร
ครับ
ร้านอาหาร
ครับ
มีตัวกรองอีกทีหนึ่ง
โอ้ อย่างนี้นี่เอง
นั่นไงเราใส่เป็นถังๆเนี่ยใช้ในกิจการ
แบบ
การทำอาหาร
พ วกใช้เยอะๆใช้เยอะๆใช้เยอะๆ
ใช่ ใช่
อย่างนี้ใช้เยอะๆ นี่คือการชมโรงงานแท้ๆนะครับคุณผู้ชมคำว่าโรงงานแท้ๆหมายถึงว่าโรงงานจริงๆที่ทำงานอยู่นะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเข้ามาดูงานได้ด้วยกันพื้นที่ไว้ให้ชมแล้วก็จัดการเรื่องความสะอาดการปลอดเชื้อได้ค่อนข้างดีนี่คือการชมการผลิตจริงๆเลยนะครับ